ไม่ถือไม้ด้วยครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ทองใบเสียสาร
ดังๆแม่
ทองใบเครือสารใช่ไหม
ก็
ติดปากหน่อยหนึ่ง ปัญหาตอนนี้คืออะไร
คือนอนมันหลับ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับแล้วก็เก็บบอกกินไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่กินข้าวกินปลา
ไม่กินข้าวนอนไม่หลับ
แรงมีไหม
ใจมันก็บางครั้งก็ดีบางครั้งก็บ่ดีใจเจ้า
ใจสั่น
ใจสั่นวุ่นวาย
ใจสั่นกระวนกระวายอยู่ในใจ
ว้าวุ่น วาย ค่ะ
ไม่มีแรงเพราะไม่กินข้าวไม่นอน ท่านเทวดาเขามีแท้งสองคน เกี่ยวข้องโดยตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กแร่งเลยแล้วสินะ เด็กก็อยากไปเกิดแล้วสิคาทิ้งไว้เนิ่นนานหนาหลายสิบปีแล้วสิเอ๋ย
แท้งไปนานยัง
นานแล้ว
นานแล้วแล้วเนี่ยอาการเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นได้ปีหนึ่งค่ะ
ปีนี้
ปีหนึ่งหนึ่งปีครับ
อาการนอนไม่หลับกินไม่ได้นี่เหรอ
ค่ะ
เพิ่งจะเป็นมาปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ สมองเสมอเท่าเดิมหรือว่าเชื่องช้าลง
สมองเสื่อมช้าลงมัน
เชื่องช้าครับ
สมองก็เชื่องช้าลงอีก
เป็นอะไรเขาบอกเป็นโรค ไอ้กนิก
เส้นเลือด
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าครับ
โรคซึมเศร้าอีกท่านเทวดาเด็กสองคนทำให้เป็นทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อาการที่เขาเป็นเลยนั่นแหละนะ ก็คืออาการเด็กนั่นแหละครับอยู่ด้วยกันหนาเหมือนกันเช่นกันแหละ
เรียบร้อยและต้องการจะแก้ไขหรือเปล่า
ค่ะ
ณเวลานี้สติสตังไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เชื่องช้าไปหมดแล้วแต่อยากจะแก้ไขปกติอยู่แถววัดหรือเปล่า
ใกล้ๆ
ติดกัน
ก็ประมาณ 5
ใกล้ๆครับ
ใกล้กับวัดอยู่ที่จังหวัดอะไร
เอ้ย2
ต้อง
อยู่เชียงรายจะขอไปบำเพ็ญที่เชียงราย
เชียงราย
จะถามว่าจะทำยังไงให้เด็กสองคนได้ไปเกิด
จะให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
แยกย้ายไปเลย
จะส่งกันไปเกิดแล้วสินะ
ใช่แล้ว
เด็กดีใจแล้วสิคราแต่มีเหตุผลหนาแหละท่านแล
สาธุ ว่า
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันคงไม่รอดแหละนะ เอาเป็น60 วันนั่นแหละคราขอได้ไหมหนาแหละท่านแล
ย่าได้ของแม่
ไปอยู่วัด60 วัน
เปิ้นขอ60 วัน
ไม่งั้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้อีก
บวชคือเปิ้น
บัวทุกเอิ้น
ร่างกายแค่บ่ค่อย แข็งแรงเลยก็ว่าช่วงนี้
ไม่เป็นไรก็ไปอยู่แบบนี้แหละมานี่ได้ก็อยู่ได้นี่
บวชถือศีลแปดอยู่วัดอ่ะ60 มื้อ60 วันน่ะได้ก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ยิ่งหนักไปใหญ่เลย
ถ้าย่างบ่ได้มันก็จะบ่หายมันจะบ่ดีขึ้นนะ
ตกลงยอมที่จะใช้เวลา60วันเพื่อจะให้เด็กไปเกิด
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
เด็ก จำได้ไหมลูกเป็นผู้ชายผู้หญิง จำไม่ได้เลยณเวลานี้สมองทำงานช้ามาก
ค่ะหลวงตา
เธอไปทำให้เขาสมองช้าหรือเปล่า
อืม
พูดความจริง
เนี่ยค่ะ
นิดหน่อย
ก็ลูกหนูก็เศร้าอ่ะหลวงตา
อ๋อเพราะมันเศร้าใช่ไหม
ค่ะ
อาการซึมเศร้าใช่ไหม
หนูเป็นโรคขาดสารอาหารนะ ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงเหรอ
อ่ะ
สมองเลยไม่ทำงาน
ค่ะหลวงตาสมองอ่ะเด็กๆเขาต้องบำรุงใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แต่นี่หนูไม่ได้มีอะไรบำรุงเลย
อ้าว ถ้ามันไม่
วัดก็ไม่ไปบุญก็ไม่ทำรู้สึกผิดก็ไม่มีหลวงตา
ถ้าอย่างนี้ไหมถ้าอย่างนี้ไหม ถ้า
ก็รักแต่ลูกแต่หลานเป็นมนุษย์เขาโอยายาก็อยากให้แต่ลูกหลานเขาแต่ลูกหลานที่ตายแล้วไม่นึกถึงเลยหลวงตา
อ๋อ โอเคเอาเป็นว่า
ดีนะหนูไม่เป็นปอลิโอ หลวงตา จะเป็นปอลิโอแล้วค่ะอาหาร
ดีนะ ที่ไม่เป็นปอลิโอ
ดี พูดถึงใคร
สารอาหาร
ถึงหนูไง
นิโช
ขาดสารอาหารไม่เป็นปอลิโอ
อ๋อเกือบจะไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
ค่ะจะเป็นปอลิโอ
เป็นว่า
แข้งขาไม่มีแรง
เธอ เขาก็ไม่มีแรงเหมือนกัน
ก็เป็นขาดสารอาหารไงหลวงตา
อันนี้เป็นโรคขาดไม่กินอะไรก็ต้องขาดสารอาหารเด้
ก็หนูขาดสารอาหาร
มันไม่
ก็
ปอลิโอ
หิว
กินไม่หิว
ไม่กินไม่หิวด้วย
กินอยู่ก็อาหารเสริมอะไรก็กิน
มันไม่หิว
ไม่กินเองเธอไม่กินนะเปล่าเขาเลยไม่กิน
ไม่ได้หลวงตา กำ
เหรอ
กรรมครับ
กรรม
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้นอนด้วยเธอนอนหรือเปล่า
ไม่ได้นอน
ไม่มีแรงแต่ว่าไม่นอน
ค่ะ
ทรมานไปเลย
จ้า
เขามาขอเจรจายุติแล้วบวชให้แล้ว60วัน ชื่ออะไรบ้างเด็ก2คน
หนูเหรอคะ
ใช่แล้ว
ชื่อดินกับฟ้าก็ได้ค่ะ
ดินกับฟ้า
ดินกับฟ้าครับ
ค่ะเป็นผู้หญิงสองคนน้องดินกับน้องฟ้าค่ะ
ดินกับฟ้าครับ
ดินเหรอ
ใช่ครับ
น้องดินน้องฟ้า
โอเค เดี๋ยว
หลวงตาหนูขอหยุดเก่งได้ยังคะหนูเหนื่อย
ขอได้แล้ว
ค่ะ
มันเป็นปกติ
ไอ้หนูเก่งอยู่ตั้งนานหนูเมื่อยคอ
อ๋อมันเป็นอาการที่แบบว่าค้างอยู่ในตัวเหรอ
ค่ะ
นี่เขาก็จะเก่งอยู่แล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวก็เก่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เธอไม่ต้องไปให้เขาเก่ง
อีกน้อยก็จะแข็งทื่อตา
นอนแข็งทื่อ
ลอย
สมองไม่ต้องขยับ
ค่ะ
โอเค กินอะไรบ้างดินฟ้า
ทีนี้แหละที่อยากจะกินหลวงตา
จะได้มีสารอาหารครบ
ค่ะ
ว่าไป
กินทุกอย่างเลยหลวงตา
บอกรายการมาเดี๋ยวถูกใจ
ถ้าบอกไปมันจะได้ถูกใจทุกอย่างค่ะ กินได้หมดเลย
ถูกใจทุกอย่าง ที่เชียงรายมีอะไรให้กินบ้าง
เยอะแยะเลยค่ะ
มีครบเปล่า
ที่ชอบกินน่ะที่ชอบกิน
ข้าวเหนียว
ค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่าง
หมูปิ้งหมูทอดไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดหมูทอดหมูปิ้งอะไรก็ว่าไป
ได้ย่างหมูก็ได้ค่ะ
ตามนี้ โอเค
แกงหน่อไม้ชุบหน่อไม้ได้หมดค่ะ
หน่อไม้ ชอบหน่อไม้ใช่ไหม
แกงขนุนแกงนี่กินได้หมดค่ะแกงขนุนใส่
แกงมัน
อาหารเหนือนะ
พริกผง
แกงโคะแกงเนี้ยก็
กินได้หมดนะคะ
ได้หมด
ขอให้มีกิน
ได้กลับขึ้นมาสมองจะได้ไม่ต้องเป็นหนูจะกลับเก่งไปอีกแล้วเนี่ยหลวงตา
ตาก็ไม่อยากจะลืมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ไม่มีแรง
สารอาหารขาดอ้าว น้ำหนมก็ไปซื้อเซเว่นให้เขา2 คน
ค่ะ
เสื้อผ้าอันนี้พูดนี่ได้ยินรู้เรื่องหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ
เข้าในหัวบ้างหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
โอเคเขาปกติเขาช้าแบบนี้ป่ะ
ตอนที่ยังไม่ป่วยใช่ไหมเป็นคนที่แข็งแรง
ไม่
รวดเร็วปุ๊บปั๊บ
มากพูดแล้วปุ๊บปั๊บ
เรียกว่า
ตอนนี้ก็ซุบขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเปลี่ยน
โรคขาดสารอาหาร
ค่ะ
ของเด็กเลยส่งให้
ค่ะ
เลยกลายเป็นคนเชื่องช้าไปเลย
ได้สมองหนูไม่ได้ทำงานเลย
สมองขี้เกียจขยับใช่ไหม
ค่ะ สมองไม่ทำงานเลย
อ้าว เรียบร้อย เสื้อผ้าเอาอะไร
เสื้อผ้าเอาค่ะหลวงตา
ใช่แล้ว
เอาชุดเด็กนักเรียนจะไปโรงเรียนจะได้ฉลาดค่ะ
เรียนหนังสือดีกว่าเด็กชายไอ้หญิงสองหญิงเลย
ค่ะ
ชุดนักเรียนผู้หญิง5 ขวบ7 ขวบ
มันต้องมีหมดนะหลวงตาชุดนักเรียนไม่มีรองเท้าก็ไปไม่ได้นะคะ
ชุดนักเรียนครบชุดอ่ะ
ชุดนักเรียนก็ต้องมีกระเป๋านะหลวงตา
ไม่ใช่โรงเรียนประชาบาลแบบว่าเดินเท้าเปล่านะ
ค่ะ
โรงเรียนแบบมีรองเท้าถุงเท้า
อันนี้โรงเรียน ค่ะ มี
กระเป๋า
กฎระเบียบค่ะ
มีชุดเรียบร้อยตามนี้
ใช่มีกระติกน้ำด้วยนะคะ
กระติกน้ำมีหนังสือสมุดด้วย
ค่ะมีดินสอด้วยค่ะ
ตามนี้ใส่เข้าไป เขาทำท่าสงสัยหรือทำท่าเข้าใจ
สงสัยค่ะ
สงสัยว่าจะเอาอะไรกันนักหนา
ใช่ งงว่ามึงอะไรแล้วหนากูจะไหวไหมเนี่ยกูจะทำยังไง
เข้าใจก่อนไหม ชุดนักเรียนก็ชุด ทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่างของนักเรียน
เลยอะเออกระเป๋านักเรียนสมุดดินสออย่างครบชุดหมดทุก
นะ อ่ะ
อ้าว
อย่างเลย
สงสัยต้องจับไปฉีดยานะหลวงตานะ จับไปฉีดยากระตุ้นนะหลวงตานะ
เธอหรือเขา
เขา
ต้องไปฉีดยากระตุ้นเหรอ
ค่ะ
ไปฉีดวิตามินเข้าในตัวหน่อย มันรู้สึก
เออให้ลูกแนะนำ
หมดสารแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สงสารแม่แล้วเนี่ย
ล่อยหลอแล้วใช่ไหม
สงสารแต่แม่แล้วไม่สงสารพวกหนูเหรอโดนเขาฆ่าตายอ่ะ
อ๋อ อ๋อแม่มาขอโทษแล้ว
แล้วหนูตายอ่ะแล้วสงสารแต่แม่แล้วพวกหนูล่ะปล่อย 40 ปีให้อยู่ได้อย่างหนูไหมอ่ะ30-40
เฮ้ยเขามาแม่เธอเหรอ
ปีไม่ได้กินข้าวอ่ะ
เออ ตาเข้าไปจ้ะ
เราต้องอู้
เขาเป็นแม่เธอเหรอ
ใครไม่ใช่
ไม่
อันนี้
เป็นญาติ
รู้จักกัน
อันนี้เป็นญาติ
เป็นญาติเฉยๆอ๋อที่เธอพาเข้ามาเนี่ยเขารู้เรื่องหรือเปล่า
ค่ะ รู้
เขาก็อยากมา
เขาตั้งใจจะมา เพราะ
เขาอยากมาหรือ
ประเทศไทยอะคือพวกหนูอ่ะ
เออ
นี่เขาอยากมา
เด็กเขาพามาเขาตั้งใจเด็กเขาตั้งมา
ใช่หนูตั้งใจพามาอยากให้หลวงตาช่วยพวกหนูอ่ะ
เขาอยากไปเกิดแล้วไง
โอเคโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นจะต้องตั้งใจทำให้เขา
ปล่อยสัตว์เลยได้เสื้อผ้าชุดนักเรียนแล้วปล่อยสัตว์เลยเอาอะไรบ้าง
ปล่อยค่ะ
ว่าไป
ปล่อยปลาไหล10ตัวหอยขม4 โลพอแล้วหลวงตา
หลายสิบขมสี่
4 โลไม่ได้4ตัวนะคะ
โอเคขม4 โล
เดี๋ยวเขาคิดว่า4ตัวไปจากว่าท้องคล้องท้องนาแล้วมาปล่อย4ตัวหลวงตา
ไม่สมองตอนนี้ทำงานแล้ว
ค่ะ
เธอไปปลดล็อกออกหน่อยเดี๋ยวก็เข้าที่ตามด้วย สังฆทาน
สังฆทานเหรอคะหลวงตา2 ชุดเหรอค่ะ
ใช่ไหม 2 ชุดโอเคเปล่า
หลวงตาเอาคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งได้ไหมคะโน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะ
ไปซื้อคอมพิวเตอร์เด็กโน้ตบุ๊กแบบที่เป็นของเล่นน่ะ1 อันตามนี้เอาไปถวายวัด
2 คนน่าจะ1อันยังไงอะหลวงตา
สองคนครับ
เอา2 คน
เดี๋ยวเขาไปโรงเรียนด้วย
ของเด็กอ่ะ
แท็บเล็ต
ก็ไปถวายวัดที่บ้านนั่นแหละที่จะไปบวช ตามนี้
ในพวก Shopee เนี่ยนะมันมีขาย
เรียบร้อยเริ่มเมื่อไหร่
พวกโน้ตบุ๊กอะของเล่นอะมันสามารถเล่นได้จริง
อีกกี่วันเริ่ม
กับ
เดือนหน้าเดือนนี้
เอาเดินหน้าเลยก่อน
ร้อยเดือนหน้าดีกว่าค่ะ
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาไปจัดให้ตามนี้อย่าเพิ่งไปทำให้เขาเบลอร์มากกว่านี้เลย
ให้เขา
เขาจะไปจัดให้แล้ว
ให้มีแรงอีกหน่อย
นี่มันขึ้นอยู่ที่เขาไม่ใช่หนูนะหลวงตา
เข้าใจแต่ถ้าว่าเขาช้าเชื่องนี้มันก็กว่าจะเดินกว่าจะคิด
เขาอยู่ที่เขาใจเขาอาจจะสู้หรือเปล่าถ้าใจไม่สู้มันก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับพวกหนูเลย
ถ้าเร็วกว่านั้นได้ก็ให้ทำไปละกัน
ใช่เขาต้องตั้งใจที่ว่าจะเป็นจะตายกูก็จะทำอ่ะหลวงตา
ใช
ไม่งั้นตอ่นที่เอาพวกหนูออกทำไมจะเป็นจะตายไม่กล้าเสี่ยงตายไม่กลัวหมอทำตายเหรอทำไมเอาพวกหนูออกได้
ไม่ตอนนี้สมองอาจจะแบบว่าคอมพิวเตอร์แฮงก์อยู่นิดหน่อย
ไม่ว่าไม่เกี่ยวกับหนูอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเขา
เขาเลยตัดสินใจช้าไงแต่ถ้าเผื่อว่าคอมพิวเตอร์มันไฟมันเดินดีทุกอย่างราบรื่นก็จะเฮ้ยเอาเลยพรุ่งนี้มะรืนนี้ทำ
งั้นเราก็ผ่าหัวแม่เลยก็เอาคอมพิวเตอร์ย้ายเข้าไปดีไหมอ่ะหลวงตา
ไม่ได้เธอถอนกำลังออกไปก่อน
หนูถอนแล้วนะ
ถอนแล้วเดี๋ยวดีขึ้น
ตอนนี้ก็ถอนแล้วนะ
ให้เขาได้นอนเนี่ยเขาไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย
ไม่ได้นอนมันตั้งนานแล้วค่ะ
ก็ไม่นอนเองอ่ะเขาไม่ได้ไปทำไร่ไถนาแล้วที่ไหนอ่ะหลวงตาก็ไม่นอนเองเนี่ย
กินยา
คิดมากเองเหรอ
นอน
ใช่
มันไม่หลับ
เขา
แล้ว
นอน
ไม่หลับเองอ่ะ
ต้องกินยา
กลางวันหลับเปล่า
เพราะเขาให้นอนอ่ะลูกหลานให้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยอ่ะ
มันไม่หลับเลยค่ะ
ไม่มีหน้าที่อะไรเลยไม่นอนเอง
ใช่ ไม่นอนเองอ่ะ
ไม่เป็นไร
นั่งสมาธิเยอะช่วยได้
แล้วให้หนูเอานั่นเย็บปิดตาไหมอ่ะหลวงตา
หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
เอาเข็มเย็บปิดตาไหมอ่ะหลวงตา ปิดตาไว้เนาะ
นั่งสมาธินั้นเขาทำได้ไหมนั่งจนง่วงนะแล้วให้หลับไปเองอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปอยู่วัดนั่นแหละเดี๋ยวคราวนี้เขาถอนกำลังก็ดีขึ้น
บำเพ็ญ
สงสัยพวกหนูต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ไป ทุกวันนี้ก็ไปทำวัด
ชื่ออะไร
อีบุญรอดรอดไหมหนอหลวงตา
เย็นอยู่ทุกวัน
รอดไม่รอด
ใช่
รอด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 
รอดก็ไม่รอดนะหลวงตา
อุตส่าห์มาจากเชียงรายแล้วต้องรอด
เพราะพวกหนูเกี่ยวเข็นมาแหละ
เดี๋ยวนี้เข็นขึ้นมาผลักขึ้นมาขึ้นรถมา
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะมา
ใช่
อ้าวตามนี้ ทำให้เขาจะได้ดีขึ้น เนี่ยเด็ก ที่รอการเกิดเขาก็จะ ทุรนทุรายทรมานอยู่อย่างนี้แหละ เรียบร้อย
คนนั้นเลยครับ
ราย